ตลาดที่สวิงที่สุดของปี ผมจะสอนมือใหม่ใช้ Parabolic SAR กับแนวรับแนวต้านทำกำไรแบบรอแม่นๆ และบวกหลักพันได้ทุกวัน โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับมิสเตอร์จีครับ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องที่จะพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ได้แบบง่ายๆ Easy Easy หมดเลยนะครับในวันนี้ครับผมมีเทคนิคมาลองสอนเพื่อนๆมือใหม่ เราจะใช้เป็นเจ้าตัว Parabolic SAR คู่กับแนวรับแนวต้าน ผมจะมาพาเพื่อนไปลองทำกำไรกันดูครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนสำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนไหนก็แล้วแต่นะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของ Easy Trade นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade นะครับโดยเฉพาะ Facebook ของ Easy Trade เนี่ยผมได้มีการอัปเดตครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะผมก็เทรดวันไหนครับผมก็จะมีการอัปเดตให้เพื่อนดูครับแล้วเพื่อนก็สามารถแวะเวียนกันเข้าไปดูได้ครับว่าผมเทรดออเดอร์ไหนๆกันบ้างครับเผื่อซะว่าวันใดวันหนึ่งทุกคนนะครับเข้ามาเทรดที่หน้าจอของตัวเองนะครับแล้วคุณจะเห็นด้วยว่ากราฟเนี่ยมันเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับคุณจะได้เข้าออเดอร์ตามผมได้นั่นเอง สำหรับในวันนี้ครับผมเนี่ยมีเงินทุนมาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับและผมเนี่ยอยากจะมาลองพาเพื่อนทำกำไรให้ได้สัก สองถึงสามพัน บาทนะเราจะเป็นการเทรดแบบทบเงินหนึ่งไม้นะครับเพื่อนๆจะต้องเตรียมเงินเอาไว้ทบด้วยนะเรามาตั้งค่า indicator ก่อนนะครับได้ไปที่มุมซ้ายล่างตัวชี้วัดตรงนี้นะเราเลื่อนไปที่หมวดหมู่ยอดนิยมครับเลื่อนลงมาล่างสุดตรงนี้ครับกดไปที่คำว่า Parabolic SAR ครับผมจะเปลี่ยนขั้นตอนครับด้านบนจาก ศูนย์จุดศูนย์สอง ให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ครับหลังจากนั้นเปลี่ยนสีให้มันเล็กน้อยผมใช้เป็นสีเหลืองนะกดเลือกใช้ได้เลยครับตรงนี้เนี่ยคุณก็จะได้เจ้าตัวจุดสีเหลืองๆหรือจุดไข่ปลาพาซิ่งโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้ครับเงื่อนไขในการทำกำไรของ Parabolic SAR ครับง่ายๆเลยครับโดย Parabolic SAR โดยปกตินะครับมันจะเกิดขึ้นประมาณสักสามจุดขึ้นไปนะสาม สี่ ห้าขึ้นไปโดยส่วนใหญ่นะคราวนี้ครับเราจะมาคัดกรองให้มันแม่นยำมากยิ่งขึ้นโดยใช้โซนแนวรับแนวต้านในการทำกำไรครับซึ่งการใช้แนวรับแนวต้านในการทำกำไรเนี่ยคือคุณจะต้องรู้ครับว่าจุดกลับตัวที่กราฟไปกลับตัวบ่อยๆเนี่ยอยู่ในช่วงโซนประมาณไหนนะอย่างเช่นในช่วงโซนประมาณนี้ครับที่กราฟเนี่ยได้มีการกลับตัวลงมาด้านล่างอยู่บ่อยๆนะครับเราก็ทำการตีเส้นเอาไว้แบบนี้นะเห็นไหมจุดนี้เทกราฟลงมาจุดนี้เทกราฟลงมาเทกราฟลงมาก็แปลว่าโซนแนวต้านนี้เนี่ยหากเกิด Parabolic SAR อยู่ด้านบนแท่งเทียนมีโอกาสที่ทำให้เรา sell ต่อมาได้นะครับเราลองไปพิสูจน์กันครับว่ามันจริงหรือเปล่าครับเห็นไหม Parabolic SAR อยู่ด้านบนนะครับนี่แท่งต่อไปก็แดงนะครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้ Parabolic SAR อยู่ด้านบนแท่งต่อไปก็แดงนะครับ Parabolic SAR อยู่ด้านบนแท่งต่อไปแดงอ่าแบบนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการทำกำไรในการเทรดที่ใช้งานได้นะครับโดยที่ถ้าเกิดสมมุติว่า Parabolic SAR เนี่ยอยู่ด้านล่างแล้วกราฟเนี่ยได้มีการทะลุแนวต้านแบบนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องเข้าออเดอร์ครับเพราะมันมีโอกาสที่จะทำให้คุณแพ้กับตลาดนี้นั่นเองในฐานะการกด buy ก็เช่นเดียวกันครับก็ลองไปสลับกลับหัวกันดูนะและเดี๋ยวเรามารอเข้าออเดอร์จริงกันดีกว่าครับว่ากราฟจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์หรือเปล่าครับ โอเคครับในชุดนี้เนี่ยแท่งเทียนเนี่ยได้ทำการวิ่งเข้าชนโซนแนวรับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งในโซนนี้เนี่ย Parabolic SAR ครับกำลังจะย้ายลงมาอยู่ด้านล่างครับซึ่งแท่งเทียนได้ทำการทะลุแท่งนี้เนี่ย Parabolic SAR อยู่ด้านล่างแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิด follow buy ขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าเกิดกราฟไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ผมจะทบเงินหนึ่งไม้นะเหมือนเดิมเลยครับแต่เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่ากราฟจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์หรือเปล่า โอเค ผมเปิด buy มานะครับ ถือว่าได้ราคาดีในฐานะการกดขึ้นนะครับ ซึ่งในโซนนี้เนี่ย จุดได้เปรียบของผมก็คือผมได้ในราคาที่ค่อนข้างสวยนะครับ และกราฟเนี่ยอยู่ในโซนแนวรับที่เป็นเหมือนแนวรับใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสครับที่กราฟเนี่ยอย่างน้อยๆต้องวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านเก่านะครับ ซึ่งแนวต้านเก่าผมมองว่าน่าจะเป็นโซนแนวรับเก่าตรงนี้ หรือไม่ก็เป็นโซนแนวต้านด้านบนไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าในจุดนี้จะเป็นยังไง แบบนี้ดูเหมือนจะหวานเจี๊ยบครับ ผมเปิดดีลใหม่ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมจะ follow ต่ออีกสักหนึ่งแท่งนะ ผมมองว่าราคายังไปไม่ถึงไหนนะ โอเค บวกมาก่อนครับในออเดอร์แรกครับบวกอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ถัดไปกันครับ โหราคาไม่ค่อยสวยนะ แต่คิดว่ายังไงก็น่าจะ win สวยๆครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าในจุดนี้ผมจะ win เลยหรือเปล่า และใช่ครับ ปิดงานครับออเดอร์นี้บวกอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง บาทครับทำให้ผม win มาทั้งหมด สอง ออเดอร์นะครับ อันนี้เนี่ยเราอาจจะรอกราฟนานนิดนึงครับ แต่ผมบอกเลยว่าได้ผลดีมากๆนะครับ วิธีการเทรดมีแค่นี้เลยครับ ในคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาเพื่อนไปลองทำกำไรแบบไหนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งรอกันเอาไว้ได้เลยนะครับหรือใครที่อยากจะให้ผมเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรนะครับหรือจะมี challenge อันไหนมาให้ผมทำเนี่ยเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะและอย่าลืมครับเรามีนัดเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ยทุกๆวันอังคารและวันพุธเวลาห้าโมงเย็นนะครับที่สำคัญเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้มีบัญชีเทรดนะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับหรือคุณอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มของผมนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับทักไปบอกแอดมินว่าอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม Easy Trade ของ มิสเตอร์ G นะครับและเดี๋ยวแอดมินก็จะบอกเพื่อนๆเองว่าคุณจะต้องทำยังไงกันบ้างครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเจอกันครับบ๊ายบาย